สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 1 กันยายน 2565 ช่วงบ่ายกันค่ะ ก่อนอื่นเรากลับไปเบิ่งก่อนนะคะว่า 24 ชั่วโมงข้างหน้าของภาคอีสานตอนล่างสิเกิดอิหยังขึ้นแน่เนาะค่ะ ค่ะ 24 ชั่วโมงข้างหน้าของภาคอีสานตอนล่างก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งเนาะค่ะ ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้สิอยู่ประมาณ 31-34 องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดเช้ามื้ออื่นเนาะค่ะ 22-26 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศ 7 มื้อข้างหน้าเนาะค่ะก็ในช่วงวันที่ 2 ถึง 7 กันยายน 2565 ช่วงแรกก็เป็นช่วงวันที่ 2 ถึง 3 กันยายน ภาคอีสานตอนล่างก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ลมเป็นลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลม 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดก็สิอยู่ประมาณ 30-36 องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดก็ 22-26 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ในช่วงที่ 2 นะคะ ช่วงวันที่ 4 ถึง 7 กันยายน ภาคอีสานตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเนาะค่ะ เป็นร้อยละ 60-80 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักและก็หนักมากบางแห่งเนาะค่ะ ลมก็ยังเป็นลมทิศตะวันตกเฉียงใต้อยู่ ความเร็วลม 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดช่วงนั้นก็สิอยู่ประมาณ 29-35 องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดก็ 23-27 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะในช่วงสัปดาห์นี้เนาะค่ะ ตลอดสัปดาห์ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเนาะค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนล่างก็สิมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเนาะค่ะ ก็อยากจะขอฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะคอยระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดจากน้ำท่วมฉับพลันเนาะค่ะ แล้วก็คอยติดตามข่าวพยากรณ์อากาศ จากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาของเฮาเป็นระยะระยะเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้พ้อกันส่ำนี้ก่อนสำหรับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศในช่วงบ่าย อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน